สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูควายทะเลน้อยนะครับ ควายน้ำนะครับ เป็นควายทะเลนะครับอ่ามันจะอยู่เนี่ยครับ กินหญ้ากันมีควายเปลือกด้วยนะครับควายนั้นด้วยแล้วมันจะคุกกี้โกนนะครับ เพื่อกันร้อนนะครับ ถ้าถ้าน้ำท่วมนี่ มันจะ หญ้าจะกินไม่ได้ มันจะดำน้ำลงไปไปกินหญ้านะครับ แต่ถ้าช่วงน้ำแห้งอ่ะมันก็มีกินของมันมันจะกินดินกินอะไร แต่ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์นะครับ เวลาช่วงฤดูนั่นคือ มีน้ำตลอดเป็นป่าแบบป่าชายเลนครับดูอ่ะเขียวกระชุ่มเลยนะครับ อ่า ดูควาย อันนี้มีเกือบเกือบพันตัวนะครับ ในนี้ทะเลน้อยอ่ะแต่อันนี้ส่วนน้อยครับ เนี่ยนะนอนนอนอยู่ครับ นอนในโคลนอยู่เนี่ย นี่นี่ เอามาเดี๋ยวผมซูมให้ดูอาจจะเห็นว่าน้อยๆครับแต่จริง ๆ แล้วนั่นมันนอนอยู่เต็มเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย ไม่รู้ว่ามันลงไปนอนหรือมันตกโคลนนะครับ ผมก็ไม่รู้ แต่น่าจะลงไปนอนแหละ เนี่ย เต็มเลย นั่นอ่ะอู้หลายตัว อุ้ยเต็มเลยครับ อุ้ย เยอะมากครับ
พาควายมาแลควาย